ครับวิธีการแพนและซูมนะครับ เราก็จิ้มไปที่เฟรมภาพก่อนนะครับ ก็นี่นะครับสี่เหลี่ยมที่ทับกันเนี่ยก็จิ้มเข้าไปเลย เห็นไหมครับก็จะขึ้นกรอบแดง มีสองกรอบนะครับบนและล่าง บนก็พอจิ้มตัวบนก็จะขึ้นกรอบแดงนะครับ ก็เลือกได้นะครับแล้วก็เอานิ้วมาจิ้มที่จอใหญ่ นะครับย่นได้ ยืดได้นะครับลูดได้ ให้ออกมายังไงก็ได้ออกจากซ้ายไปขวาออกจากขวาไปซ้ายนะครับ คือกรอบบนเนี่ยจะเป็น ตัวเริ่มของ ภาพ กรอบล่างก็จะเป็นการสิ้นสุดของภาพ อันนี้ลองเล่นกรอบบนนะครับ เห็นไหมครับก็จะซูมเข้าไป ทีนี้เราไปทำ กรอบล่างนะครับ ภาพจะสิ้นสุด ให้มาด้านขวานะครับผมจะให้มาด้านขวา ย้ายมาจากซ้ายให้ย้ายมาทางขวา กรอบล่างนะครับ กรอบกรอบบนก็จะอยู่ด้านซ้ายกรอบล่างก็จะอยู่ด้านขวานะครับ อืมย้ายมานะครับ ก็ทำทำได้เหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยกรอบล่างก็จะซูมขนาดไหนก็ได้ ย้ายไปตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ย้ายมาทางซ้ายอ่ะ อ่า ส่วนตัวนี้ครับ ตัวที่ระหว่างกรอบเนี่ยก็คือเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยครับเป็นการเหมือนกับล็อกภาพเอาไว้นะครับไม่ให้กระดุกกระดิกเนี่ยครับก็อยู่นิ่งนะ เนี่ยครับก็คือ การล็อกทั้งสองกรอบเอาไว้ ขยับเขยื้อนไม่ได้เราก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ กดตรงเท่ากับนี่นะครับ อ่าหายไปแล้ว นี่เราก็ลองเล่นดูครับ เนี่ยครับ กรอบบนก็จากซ้ายมาขวา จะให้ล็อกภาพก็กดเครื่องหมาย เท่ากับ อ่า เราก็เลื่อนดูก็ยังยังเลื่อนได้อยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าล็อกแล้วเราก็ยังขยับ ก็คือใช้นิ้วสองนิ้วขยับที่จอให้ภาพ ต้องการ ให้ออกมาแบบยังไง เป็นการล็อกทั้งสองกรอบเอาไว้ นี่ ก็ไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็กดออกอีก ตัวก็ตัวเท่ากับนี่ครับ กดปล่อยไป แล้วก็ขยับกรอบบนมาทำเหมือนเดิมครับ กรอบบนก็อยู่ด้านซ้าย หรือจะให้อยู่ตรงอื่นก็ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็จิ้มมาที่กรอบล่างนะครับ ให้ย้ายมาด้านขวา สไลด์มาด้านขวา ก็ลองเล่นดูครับ อ่า ใส่เพลงไป ก็ลองไปทำดูนะครับ อ่า กดตัวเท่ากับเนี้ย กดปล่อยก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้ล็อก ถ้ากดอีกครั้ง ขึ้นแดงสองกรอบมันก็จะล็อกเอาไว้นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง กดตัวเท่ากับเนี่ย ให้มันหายไป ให้หายตัวแดงไป ก็เลือกเล่นดูครับ ลองไปทำดูครับ จากซ้ายย้ายมาทางขวา